เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup
สิบสองนาฬิกาเจ็ดนาทีสสใต้พลังประชารัฐแถลงจุดยืนอยู่ฝ่ายนายกรัฐมนตรีปรับครม.หนุนธนกรเป็นโฆษกแทนนฤมลเหตุทิ้งงานสองครั้ง สิบสองนาฬิกาสิบเก้านาทีสมาคมข้าวลดเป้าส่งออกเหลือ หกจุดห้า ล้านตันต่ำสุดในรอบ ยี่สิบ ปีเหตุโควิดทำเศรษฐกิจแย่ซื้อน้อยลงคู่ค้าเลือกของถูกขณะ หก เดือนส่งออกได้ สามจุดหนึ่ง ล้านตันลดลง สามสิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สิบสองนาฬิกาสามสิบสี่นาทีเลขาธิการปปส.ย้ำนโยบายปรับสถานะพืชกระท่อมออกจากยาเสพติดให้โทษเพื่อประโยชน์ทางการแพทย์และเศรษฐกิจส่งเสริมการนำไปใช้อย่างถูกต้องไม่อนุญาตให้ใช้ในทางที่ผิด สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาทีตม.จับสองพ่อลูกหลอกเหยื่อขอรหัส โอ ที พี นำไปกดเงินสดร่วม ห้าแสน บาทเพื่อเอาไปเล่นพนัน ล่าสุด สิบสองนาฬิกาห้าสิบแปดนาทีสบคแถลงพบป่วยใหม่โควิดอีกหกรายกลับจากอียิปต์สหรัฐอเมริกาเยอรมนีรวมสะสม สามพันสองร้อยหกสิบเอ็ด คนรักษาหายกลับบ้านแล้ว สามพันสิบห้า คนและเสียชีวิตคงที่ ห้าสิบแปด คน
เกาะติดสถานการณ์ข่าว INNNEWS Roundup